เธอได้รับ message ล่าสุดจากเลนปะ
ฉันจะได้รับได้ยังไงอ่ะฉันไม่เกี่ยวกับพวกเธอซะหน่อย
เออเนาะใครจะส่ง message ให้ตัวเอง อ้าว ล้อเล่นแค่นี้มือไม้อ่อนเลยเหรอ แต่คนส่ง message นี้มาก็โรคจิตเนาะ อย่าให้รู้นะว่าเป็นใคร ไม่ปล่อยไว้แน่
โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษนะ มือไม้อ่อนไปหน่อยอ่ะก็เลยตีไม่ค่อยถูก ถ้าจะพูดถึง message พวกนั้นอ่ะ จะโทษคนส่งอย่างเดียวก็ไม่ถูกนะ เธอไม่คิดบ้างเหรอว่าดาราประเทศเรามีเป็นร้อยเป็นพันคน ทำไมมีแต่พวกเธอที่เจอแต่เรื่องยุ่ง
ของเน่ามันอยู่ตรงไหน แรงมันก็ลงตรงนั้นแหละ
อุ๊ย ขอโทษนะ มือไม้อ่อนไปหน่อยอ่ะ ไม้เลยหลุดมือ อะ
ไปดูดิเกิดอะไรขึ้นวะ เจ๊จับ ไป
พอแล้วพอแล้ว
โอเค โอเค โอเค
พอแล้วพอแล้ว